สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรานะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้พี่นินบอกว่าอะไรนะ เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องต้อนรับ
แล้วก็จะทำเลี้ยงสาวไทยนะคะ แต่ว่าวันนี้แต่งตัวเป็นสาวไทยใหญ่สวยมากนะคะ
ค่ะ
ไม่ซุ่มค่ะ
อันแน่ไปแล้วนะหนึ่งคำนะคะตอนนี้เราก็อยู่สถานที่แห่งหนึ่งแหละแต่
<laughs> หนึ่งค
ค่ะ
ไม่บอกใครนะ
ยังไม่บอกนะคะยังไม่บอกว่าบ้านใคร
แต่ใส่พริกกี่เม็ดเนี่ย เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว
ำได้
ชอบกินพริกไหม
ไม่เราโอ๊ยแตงนี่มันจะเผ็ดไปไหมไอพริกอันนี้ก็ได้ ไม่อันนี้เขาเตรียมไว้แบบอย่างดีเลยเราก็แบบ
อืม
อะไรนะ พริกจะเยอะไปไหม
น้องว่าเยอะอยู่พี่ เยอะ
ได้อยู่เราก็ใส่แตงเยอะๆเออเนาะ
ใส่แตงเยอะๆตำแตง
ได้เนาะ ตามที่ไหนไหมเนี่ย
ตำแตง
อันนี้พี่ขอเกลือกับผง
อ๋อ
พี่สับพี่จะสับใช่ไหม
รส ใช่แล้วจะสับไหมหรือว่าจะเป็นทานเอาดี
ค่ะ
เออแล้วแต่เลยค่ะ
เอาที่
ผงโนกี่ช้อนคะ
พี่นิน เข้ามือเลย อันนี้ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
สาวมา
อันไหนคะ
ส้มตำ
ส้มตำ
ใช่ไหมเขาเรียก
อุ้ยเขา
ตำ
ส้มตำ
ใส่เกลือไหมเนี่ย
แตง
ตำแตง
ไม่ใส่เด้อ
เออเออ
นิดเดียว
ไม่เป็นไรสูตรพี่แป้ง
ไม่เป็นไร สูตรน้องแป้งสูตรน้องแป้ง มาสวัสดีนิดหน่อยมาสวัสดีนิดหน่อยเฉลยก็ได้เฉลยก็ได้ สวัสดีสาวเอ้าไม่เรามาสามสาวไม่ใช่เรามาสี่สาวนะวันนี้ขอเข้าครัวแบบเป็นทางการนิดนึงนะ
นี่ ค่ะ สี่สาว ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพี่จะมาช่วยเราเนาะ
ไม่อันดับแรกเราจะ
มาช่วยดูเรามาช่วยดูใช่ไหม
ไม่มันขอ
มาให้กำลังใจ
ตำตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ตำได้แต่เสียงจะดังหน่อย
ไม่อยากโชว์ฝีมือ
อ่า
หรือว่าบองก็ตำ
ฝีมือ อุ้ยเดี๋ยวครกแตก
ไอ้ระเบิดได้เลย
แรงเยอะ
อันนี้ขอบอกสัก10 นาทีพอแล้ว
ได้
หัวหอม
ใส่แล้วอ่ะ
หัวหอมไม่มี
โอ้
โอ้
กิน
หอมมีเออมีต่อให้
แหละ
อ๋อเหรอ
ต้องวิ่งไปเอาด้วย
เออต้องมีอันนี้เป็นอะไร
เอามาไม่ทน อันนั้นน่าจะเป็นเกลือหรือเปล่ากะปินี่นี่
กะปิเหรอ อ๋อเหรอ
กะปิ
ใช่
เราไปเอาหอมขาวมานิดนึงเนาะ
นี่
เออต้องวิ่งแล้วแหละต้องวิ่งต้องวิ่ง
ต้องวิ่งละ
กิน
เดี๋ยวก่อนใส่อะไรไปปะกระเทียมกับ
พริก
พริก
อืม
กลิ่นมันก็คือแบบ
มะเขือเทศ
มาใส่มะเขือเทศนะ แสดงว่า
ไม่ หนู
สองสูตรนี่คือแบบ
ผสมผสาน
มันต้องผสมผสานแล้วสูตรไทยกับคนสูตรไทยใหญ่นะ
ไม่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะไทยๆนะพี่ใช่ไม่หนูจะถามว่าที่นี่เรียกว่าอะไรเรียก
ใช่ใช่
มะเขือ
เหมือนกันไหม
มะเขือส้ม
ส้ม
มะเขือส้มนี่ความรู้ใหม่
ส้มคือเปรี้ยวนะ
มะเขือส้ม
เราใส่กะปิใช่ไหม
ใส่กะปิไหม
กะปิ
โคลิ้น
หอมชื่นใจ
แต่นี่ส่งเหรอ
อ๋ออันนี้สง
มันเหนียวว่ะไม่ใส่เว้ย
ไปใส่แก้มก็ไว้ใส่ข้างนอกไว้ก่อนจะก็
เออไปใส่ข้างนอกอะไรนะน้ำตาลปี๊บ
ตามปี๊บ
มีแล้วโอ้ซื้อมาตั้งเยอะเลย
โอ้ปลาร้า
เออ
ปลาร้านายพล
โอ้ยเราใส่ปลาร้าด้วย
อันนี้จากไทยแลนด์
อุ้ย วันนี้เราแบบว่าขอเป็นเจ้าของหนึ่งวัน
อืม
แล้วก็ใส่อะไรอีกนะกะปิใช่ไหม ไม่ใส่กะปิถ้าใส่ปลาร้าไม่ต้องใส่กะปิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าใส่ผสมกัน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
ผสมหมดเลยเพราะว่าเราอยู่สองคน
ผสมผสม
ไม่สองคนไม่ใช่สองแบบว่า
ใช่จริงๆมันแล้ว
ไทยกับไทยใหญ่
ผสม
แต่เราแหละเนาะ
อย่างเงี้ย
ผสานผสมผสาน
พี่ว่า
เอออันนั้นหนึ่งพอ
ว่าเราจะกินยังไง อ๋อ อันนี้ผงอร่อย
ของอร่อยก็อยู่ตรงนี้ก็มี ใส่อะไรอีกนะ
อืม
มะเขือเทศ
เริ่มหอมแล้วค่ะ
ได้อยู่เนาะรสชาติเนาะ
เริ่มหอมเริ่มหอม
ลายไหลแล้วเนี่ย
น้ำลายไหล
อันนี้ดูน้ำมะนาวแล้ว
แบบ
โอ้มะนาวมะนาวมีไหมเนี่ย
มะนาว เปรี้ยว
มะนาว
พี่ขอหั่นนี้ให้หน่อย
อืม
มะเขือส้ม
มะเขือส้มนะ
อืม
คือแบบ เออ เอ้ยน้ำมะขามก็มีนะ
อ๋อ
อ๋อน้ำ
นี่
อืม
มะขามเออ
โอ้ยจริงๆไม่ต้องเอาก็ได้นี่อัน
ถ้า ใช่เราใส่อันนี้ก็ไม่ต้องใส่มะนาวเนาะ
ใช่จริงๆถ้ามีก็หอม
ใช่
มะขาม
หนึ่ง
รู้สึกว่ามะเขือ
สอง
อันเนี้ยดูใส่ตอนอันนี้โยตอนแต่งอ่ะ
เห็นไหม
ท้ายๆนะหนูว่า
ใส่ไปเถอะพี่
คล้ายๆใส่อะเนาะ
อ่ะได้
มาใส่พร้อมกันนั่นแหละ
ใส่พร้อมกันนะเออ
เฮ้ยแต่มัน
เป็นสูตรเฉพาะ
น่ากินอยู่แล้วนะ
จริงพี่
น่ากิน
อร่อย
เอา เกลือไม่มี เผ็ดมากเลย
อืมเผ็ดพี่
ตายแล้ว แอบใส่เกลือนิดนึงเกลือนิดหน่อยเนาะ
เอ่อ ใช่เกลือ
อ่ะใส่น้ำเปล่าเดียวน้ำเปล่าใส่เอาไว้
เอาเหรอ
อืมนั่นแหละ ความอร่อยมันจะอร่อยมากๆเลยพี่
เออได้ อุ้ย
เดี๋ยวเค็มนะ
มาตายแล้วตอนนี้ ครัวเขาแบบว่าเอ้ยเละเทะหมดแล้ว นี่อะไร
ตอนนี้เรากำลังปรุงนะคะ
โอ้นี่ผงโน
นี่ความ
ปรุงแล้วใช่ไหม
พี่ได้หรือยังโอ้พี่ทำเล็กไปไหมนะ
ยังยัง มันเล็กเราสับเอาดีกว่า
นี่ก็เกลือนะ
โอ้
นี่ พี่นินกำลังสับอย่าง
สับอยู่
ขมักเขม้น
มันอร่อยแล้วนะ
อย่างเงี้ยพี่
ชิมเอาอันนี้ชิมเอาอันนี้ชิมเดี๋ยวจะปรุงรอ
อืม
เฮ้ยเอาถ่านรอ
โอเคใช่ไหม
จานรอ อุ้ยอร่อย
ได้เลยได้เลย
ได้เลยใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวลืมอัดกล้องนี้เอ้ย
<laughs> ร้องไห้
แล้วค่ะพี่
น้ำลายไหล
กำนะกำ
เครื่องมันน้อยอยู่นะ
เดี๋ยวแป๊บนะมันจะใกล้
เราไม่ไหวแล้วว่าเออ
<laughs>
เดี๋ยวเราตำมะม่วงอีกนะ
ตำมะม่วง
อ่าเรามีมะม่วงอีกโอ้โห
แอบเอาที่บ้านเขามา
แซ่บนัว
อันนี้เพิ่งหวิดมาใช่ไหม
เพิ่งเด็ดมา
เพิ่งไปเล็ดจากต้น
ใช่
ใช่เป็นจากต้น
สดๆเลย
อันนี้เรากิน
นี่ น่ารักกระปิกกระปิก
จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากเนาะตำส้มตำแบบนี้เนี่ย
จริงพี่มันก็ไม่ได้ยากเลย หนูไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มันจะไปยากอะไร
ยืนให้กำลังใจ
เออเนาะ ใช่
นี่เรายืนกดดันพี่มิน
ได้ละ ใช่อุ้ยแต่มันเยอะไปแล้วนะพี่
เอา
อู้
เยอะ
ดู
เยอะอยู่
ไปแล้วนะ
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยค่ะ
เอามือเลยนะ
อืม
มันเยอะไปแล้วนะ
อันนี้ห่อหมกปอกใส่ลง
เดี๋ยวเครื่องมันมา
พอก่อนเนาะ
วิกล้องเราไม่เห็นในนี้เลยอะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาพี่จะเอามาเหรอ
ร้อน
จะไปซูมให้ดู
เราไปซูม
นี่
นี่ได้อยู
อันนี้เราซูมให้ดู่
อันนี้ว่าได้อยู่
น้ำลาย ไหลแน่ๆคนดู
พิงอาชิมดูก่อนต้องใส่อะไร
มา
มันเหมือนจะจืดไปหรือเปล่า ใส่แตง
อืม
ว่าไง
เป็นไง
ดูหน้าก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้มันเค็มพี่
ใส่แดงอีกด้วย
เนอะ
เค็มไปหรือเปล่า
แต่ถือว่ามันได้อยู่นะแต่มันเค็มไปหน่อย
ใส่แตงอีกลูกหนึ่ง
เนาะ
เนาะโอเค อ่ะ
ไม่
มาแล้ว
ชิมโตใช่ไหม
อิดเนาะไม่อิดนึงละ
ไม่อิดนะ
อีกหนึ่งแล้ว
ลองชิมลองชิมเผ็ดเผ็ด
ลองชิมดูพี่
ลองชิมลองชิม
พี่เราเองเลย
กะปิเยอะป่ะ ตายแล้ว
ตอนแรกกำลังคิด มันเค็มพี่
พูดได้เหรอ แล้วไม่เราต้องแบบว่ามันอยู่ที่แบบ คนปรุง ปรุงอีกแล้วสี่คนช่วยกันใส่อีกใส่อีก
แล้วใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
ใส่แล้ว
ใส่
เดี๋ยวมันจะหวานไปนะ
ใส่ส้มอีกไหม
ใส่ส้มพี่ใส่ส้ม
ใส่ส้ม
น้ำส้มลงไป
เออ
มันจะตัด
น้อยเดียวพอแล้วนะ
นอกนอก
น็อกน็อกน็อกอะไร
น้อง
โอเคโอเค
นอกขา
น้องคืออะไรอะพี่
โอ้ตรงนี้แสงสวยมากเลยหรือว่าวันนี้ รวมตัวสาวๆกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวมันลงกัน
อือฮึ น่าจะได้แล้วนะ
อ้าวชิมดูชิมดู
โอ้ย
เริ่มยัง เริ่มยัง
เป็นส้มตำที่แบบทุกคนรวมใจกันมาปรุงใช่ไหม
ใช่ใช่ชิมชิม
ใช่ค่ะ ชิมก่อนชิมในครกเลยนะสาวๆนี่นะ
เปรี้ยวไป
ว้า อะไรเนี่ย
ใส่น้ำตาลหน่อยไหม
ไม่ชิมไปชิมมาในครกนั้นก็หมดพอดีแหละ
โอเค โอเคน้ำตาลอีกนิด
น้ำตาล
อีกแล้วน้ำตาลนะ แสงฝั่งนี้สวยกว่า
เริ่มโอเคน้ำตาลอีกนิดนึงก็โอเคแล้วอันนี้เกลือ
อืม เลย
เดี๋ยวใส่ผิด น้ำตาล
น้ำตาลไม่มีมีแต่น้ำตาลปี๊บอะ
น้ำตาลอยู่ไหน
น้ำตาลปี๊บนะมีเมื่อกี้พี่สาวไปแล้วเนี่ย เอา
อร่อยค่ะ
ช่วยกันหาก่อนช่วยกันหาก่อน หาน้ำตาลก่อน
ไม่แน่ใจเดี๋ยวไป
โอ้อันนี้ไม่
เติมไปเติมมาเมื่อกี้คือไม่เต็มครกนะ ตอนนี้คือมันจะเต็มครกแล้ว
นี่ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
เติมไปเติมมา เริ่มโอเค
ก็เก๊กเก๊ก
อร่อยมาก
อร่อย
บอกเลย
เออเดี๋ยวเรา
ใครไม่ได้กินก็เสียใจไปทั้งชาติ
<laughs> อ่ะรู้ โอ้ได้อยู่ อุ้ย อุ้ยทำเป็นสองจานไหม
ใช่เพลงน่าจะต้อง
น่ากินอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้แรกๆคือไม่มีอะไรเท่าไหร่ อ่ะ เราบอกว่าเราจะทำให้สาวไทยกินนะ แต่วันนี้ช่วยๆกันนะช่วยกันปรุงไป4 คนเราก็เต็มครกแล้วอะ
นี่ ทำไปปรุงไป
อ่า
ทำไปปรุงไปชิมไปด้วย
ใกล้ใกล้อิ่มแล้วใกล้อิ่ม
เดี๋ยวก็ตำมะม่วงอีกครกหนึ่ง
อืม
ลองชิมดูแล้วใช่ไหม
ชิมแล้ว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยจริงๆนะ
อร่อย
อร่อยแล้วถ้าไม่อร่อยนี่คือไม่ออกครกนะจะบอกก่อนเลยว่าคือแบบเติมตั้ง4 คนเลย
แน่ในขอชิมดูอีกครั้งนี้
นี่ อันนี้ <laughs> ติดใจ
ไม่แน่ใจ
เอาชิมในนี้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นคลิปที่แบบสนุกมากเลยวันนี้
พี่ต้องบอกว่าอร่อยนะ
ไม่เอาความจริงเอาความจริงเอาความจริง ไม่อร่อยนี่คือแบบไม่ขอมาชิมอีกรอบหนึ่งนะนี่แน
ได้ไหมแน่
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้ได้
ต้องมองหน้าด้วยนะ
เออ
ได้อยู่นะโอ้
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้แล้ว มาแล้วนั่งกินที่โต๊ะเลย
เดี๋ยวไปค่ะ
คิดไปอ่ะ
<laughs> ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะ
เอาเหรอโปะแป้งแล้ว
ไม่เมื่อกี้คือลืมอะไรอ่ะ ต้องมาใส่โคกเหมือนเดิม
เราลืมที่สิ่งที่สำคัญมากๆอ่ะพี่แบบ
พี่อีกถ้วยหนึ่งอ่ะอ๋อเอออยู่นี่
มันบ่ได้เลย
มันบัดได้เลยใช่ไหม ไปไปมามาพิง
มันต้องใส่
ต้องทำเลี้ยงเราแล้ว
ใส่อ่ะพี่
เออ ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าลืมไงเขย่ากันเขย่ากันนี่
อืม
เอ๊ะได้อยู่
เอาเท่าไหร่อ่ะพี่มันต้องเยอะไหมอ่ะ
เออไปเอาน้ำอ่ะเนาะ ฮะ
มันต้องใส่เยอะไหม
ประมาณช้อนสองช้อนก็โอเคแล้ว
โอ้ยนี่มีแต่ข้าวสวยนะเนี่ย
ช้อนสองช้อน
3 ช้อนเลย
สามช้อนเลย
เออ3 ช้อนเลย หนึ่งน้อยอยู่
หนึ่ ง
4 ช้อนได้อยู่
เดี๋ยวเราลองชิมก่อนไหมพี่
สองเออสอง
สาม
สามเออได้อยู่ได้อยู่
ลองชิมก่อนพี่
เออแค่คลุกไปคลุกมาก็ได้ละ
เดี๋ยวเหมือนครั้งที่แล้ว
เออ
อืม
อื
อืมกลิ่นนี้เลย
ม กินนี้เลยก็เมื่อกี้ว่าหันมาแล้วทำอะไรตายแล้วสาวๆนี้ทำส้มตำร้านนี้คือแบบปังเลยนะเนี่ย
มัน ทำอะไรเนาะ
เออ
เราก็ยืนอยู่ด้วยกันนะเราก็ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่เราก็ไม่รู้เรื่องนะ
อืม
โอ้นะ เออชิมชิมชิม อือหือตายแล้วนะ
อืม
นัวไหมแซ่บ
เค็ม
นึกว่าแซ่บ
เคี้ยวอีกเลย
เค็ม
พี่มินมา
ตายเลย
เค็มมากไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็ทำก่อนว่ามัน
เค็มแต่มันไม่ได้เค็มแบบเกลือพี่มันเค็มแบบ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ได้อยู่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวแตงออกมาก็น้ำแตงน้ำแตงกวาออกมาก็ได้
ได้ไหมพี่
ได้อยู่
พี่บอกถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไง
ปะ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะเออ
เราจะ
เอาในครกก็หมดพอดีเลย
เนาะ
นิดนึง
เนาะนิดนึง
แล้วตายแล้วใส่แล้วใส่อีกนะ
อีกนิด
วันนี้นางแตงก็จะไม่ได้กินละ
อืม
อืม
อุ้ยน้ำมะขามหมดแล้วพี่
เหมือนตำเหมือนแกงมากกว่าค่ะตอนนี้ไม่เหมือนตำแล้ว
ไหน ใส่แตงกวาอีกมา
เออมีอีกเหรออ๋อมี
มี ได้แล้วได้แล้ว
ชิมดูชิมดู
ชิม อืมดีกว่าเดิมพี่
ไม่ได้
โอเคเนาะ โอเค
เออตัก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 โอเค
อันนี้ของจริงละเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินจริงๆไม่เทไม่เทแล้วพี่
เออ ไม่มาเทใส่ในครกอีกแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำก่อนนะ
โอเคอ้าวโอเคไม่ได้เอามาเนาะ
ได้พี่
เอาน้ำดื่มให้สองอันไปนะ
ครับ ค่ะ